วันนี้นะครับเราก็มาดูผลผลิตนะครับ เก็บเกี่ยวตัว DN เก้าแปดแปด นะครับที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็ไม่ได้มาเพียงกันแค่สองคนนะครับ เรามาทั้งเกษตรกรที่ทำจริงในแปลงนะครับ
ที่ทำจริงด้วยโอเค
แล้วก็หักให้ดูกันเลยว่ามันหักง่ายแค่ไหนนะครับ ผลผลิตเป็นขนาดไหนนะครับ วันนี้นะครับ เก้าแปดแปด เราได้มาบุกถึงเชียงรายแล้วนะครับ พื้นที่ที่นี่นะครับสามารถปลูกได้นะครับ ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ แล้วก็เหมาะแก่การหักมือทนสภาพอากาศต้นใหญ่ ต้นใหญ่ไหมครับที่ปลูกมา
ตัวใหญ่ตัว
ต้นใหญ่
ต้นใหญ่
ใหญ่
โอเค
โอเคฝักใหญ่ไหมครับ
โหใหญ่โหใหญ่
ใหญ่นะครับ
โหใหญ่
ใช่
อ่า
โอเค
สวยอยู่สวยอยู่ใช้ได้อยู่
เสียง สวยอยู่นะ ถ้าดินดีกว่านี้เราจะได้ที่ดีกว่านี้เนาะครับ
ใช่แล้ว
ที่นี่ค่อนข้างเป็นดินเหนียวปนหินนะครับทำให้สภาพของการเจริญเติบโตนั้นค่อนข้างลำบากนะครับ แต่ถ้าเป็นที่ดินทรายดินร่วนมากกว่านี้เราจะได้ฝักที่ดีกว่านี้นะครับ
ด้วยเรื่องอากาศด้วย
ขณะที่ดินใช่
เนาะอากาศที่นี่มันจะ
อืมนั่นนะ
เนาะ
อากาศอาจจะ
ค่อนข้างสมบุกสมบันเลยนะครับ
ใช่ครับความชื้นสูงนะแต่ถ้าเป็นดินที่ดีนะครับ
ความชื้นสูง ใช่
เรารับประกันว่ามันจะไม่ได้แค่ฝักแค่นี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับพื้นที่ที่นี่เลยที่เป็นดินเหนียวหินนะครับ สามารถปลูกได้นะครับ ด้วยขนาดฝักที่เราเห็นอยู่ณตรงนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ครับสำหรับตัว DN เก้าแปดแปด ของบริษัทซันโวครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ
ค่ะค่ะ